สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะฮะ วันนี้นะครับกอล์ฟจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมนะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า Wildtrak นั่นแหละครับ วันนี้นะครับตัวที่เรามารีวิวนะครับ ก็จะเป็นตัว Standard เลยนะครับ เป็นตัว หก ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ หก สปีดนะฮะ ก็ เป็นรุ่นที่ยังขายอยู่นะปัจจุบันนะครับ แล้วก็คลิปนี้ลงทุกท่านก็คงได้ทราบแล้วที่เขาบอกว่า Wildtrak ที่เขาไม่ผลิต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 กันนะครับ เพราะอะไร เนาะนะครับ เพราะว่า Wildtrak เขาไปผลิตเป็นตัว วี หก ใช่ไหมครับอ่ะก็นะครับ แต่วันนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะนะครับ เดี๋ยวพาไปชมสไตล์การตกแต่งแบบ เข้มๆนะครับ แล้วก็ หรูนะครับ แล้วก็ลงตัวคันหนึ่งนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอบน้ำเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ครับขึ้นมาให้แล้วนะครับ ก็เริ่มเลย นะครับ รถที่ก็มารีวิวนะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็น Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับปี หกเจ็ด นะอ่ะเดี๋ยวพามาชมนะครับ ตัว Wildtrak เนี่ยนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยรุ่นเปิดตัวมามีจำหน่าย หก สีเนาะแล้วก็ยกเลิกสีบรอนซ์เงินไปก็เหลือจำหน่าย ห้า สีนะครับ สีเทากับสีดำเนี่ยคือปกตินะ ราคาล้านเจ็ดหมื่นเก้า ถ้าขาวมุกส้มเหลืองบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมสีเทานะครับ ช่วงนี้ดูรถสีเทากันยาวๆนะครับ นี่นะฮะ สวยงามนะครับ คันนี้นะครับ ชิ้นแรกที่ลูกค้าเลือกติดนะครับ ก็คืออะคริลิกคำว่า Wildtrak ครับ อันนี้เป็นอะคริลิกแท้ของ Ford นะครับ เดิมเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ตัว Everest Wildtrak เนาะนะครับ เราก็ยกนะครับ ตัวอะคริลิกชุดนั้นมาใส่เลยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ชิ้นแรกนะ ก็เป็น Wildtrak ที่ฝากระโปรงครับ มันจะได้โดดเด่นนะครับ แล้วก็รู้เลยนะว่ารุ่นที่เราขับเป็นรุ่นอะไรนะครับอ่ะก็เถิบมานะฮะที่ตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้า Ford นะครับนี่ตัวกรอบตัวรังผึ้งเป็นสีดำนะครับ แต่คันนี้นะครับ ถ้าดูดีๆ ดูกับแสงอย่างนี้จะเห็นเลยนะครับ ว่ามีลูกเล่นนะครับ คำว่า Ford หรือคำว่า Ford เนี่ยเป็นสีเทา นะครับนี่ ลูกค้านะครับเลือกที่ใส่สีเทาเพื่ออะไรครับ ให้มันดูหรู นะครับอ่ะลูกค้าบอกต้องการความดุนะครับอ่าแต่ก็ให้มีความหรูอยู่ในตัว ด้วยนะครับ ก็เลยเลือกคำว่า Ford เนี่ยเป็นสีเทา บางคนอาจจะชอบแบบเข้มๆดูดันดูดันเนาะก็จะเป็นสีดำล้วนอย่างที่เราเห็นนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าก็บอกเลยว่า ต้องดุด้วยต้องหรูด้วยนะฮะอ่าก็นี่เลยครับ ก็เราก็เลยทำออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับ ก็เป็นสีส้มนะครับ แล้วนี่เป็น เป็นกระจังรุ่นใหม่เนาะนะครับปีใหม่กับกระจังรุ่นใหม่นะครับไฟ แอล อี ดี จะยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะมีทั้ง ทั้งขาวทั้งส้มนะครับก็ลองดูก่อนนะครับลองถามดูก่อนก๊อฟขาวมีไหมตอนนี้ส้มมีไหมหรือเลือกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก๊อฟจะได้เช็คของให้นะครับเพราะบางทีเนี่ยมันมีแต่ขาวบางทีมันก็มีแต่ส้มบางทีมันก็เลือกได้นะครับก็ แจ้งก๊อฟก่อนได้นะครับยังไงเราต้องการแต่งให้ถูกใจลูกค้าทุกท่านที่สุดอยู่แล้วนะฮะอ่ะก็เถิบมานะครับแน่นอนครับต้องการความเข้มและความหรูด้วยใช่ไหมครับก็คันนี้ใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปนะครับครอบไฟหน้าเนี่ยคันนี้ก็ทำเป็นสีเทากาไฟนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครอบไฟหน้าเทากาไฟพวกชุดแต่งเนี่ยนะครับ เรานะครับเป็นที่แรกและน่าจะ ผมไม่รู้ที่อื่นเอาไปทำหรือเปล่านะครับแต่เราเนี่ยเป็นคนทำมากันออกมาเลยนะนะครับมันได้ทั้งความ สวยนะครับได้ทั้งความหรูนะครับนี่นะครับ มันจะเข้ากับชุดแต่งของตัว Wildtrak นะมันจะไปเข้ากับพวกตัว กระจกนะครับพวกตัว sport bar นะครับเนี่ยเข้ากับกันชนหน้าเห็นไหมครับก็ ลงตัวนะครับใส่ครอบไฟให้เข้มนะครับเลือกสีให้ดูหรูนะครับดูมีระดับเนาะนะครับสำหรับคันนี้ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ระบบนะครับเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะฮะรถคันนี้นะครับถ้ามองไปที่กระจกด้านบนนะครับก็จะแจ้งเลยนะครับมีระบบเรื่องของที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้ด้วยนะฮะอ่ะ ก็เถิบมานะครับคันนี้ใส่กันชนหน้าเดิมนะครับใส่เป็นกันชนหน้าเดิมแบบนี้นะฮะอ่ะ ไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานแล้วก็เป็น แอล อี ดี นะฮะตัวนี้จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับก็อยู่ที่ไฟตัดหมอกเราหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดนะครับ อ่ะ กันชนนะครับก็เป็นเทากาไฟนะสลับกับสีเทานะครับชายกันชนเป็นสีเงินมีห่วงลากนะครับคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแบบนี้นะฮะนี่ สวยงามนะครับอ่ะ ก็เถิบมานะครับที่ด้านข้างนะครับคันนี้เราใส่คิ้วล้อทรง Raptor นะครับก็ต้องต้องมีต้องบอกก่อนขนาดเนี่ยก็จะใหญ่นะครับดีไซน์เนี่ยก็คือออกมาจากตัว Raptor เลยนะนะครับตัวนี้ก็เดินด้วยยางนะครับอ่ะใส่กับพุกล็อกเดิมนะครับทั้งหมดแล้วก็เดินด้วยยางคิ้วล้อสมัยเนี้ยนะครับ ผมว่าเริ่มน้อยแบรนด์ละเริ่มน้อยงานแล้วที่จะใช้ยิงซิลิโคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นกันอย่างนี้กันนะครับ เรามาดูในเรื่องของช่วงล่างนะครับ Wildtrak เนี่ยนะครับได้ชื่อว่าเป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับพวกกลุ่ม High Series เนาะนะครับในวงการ Ford กันเขาจะเรียกพวกในกลุ่ม High Series นะครับก็โช้คจะเป็นโช้ค monotube นะครับโช้คเป็น monotube นะครับระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับหน้าดิสหลังดิสนะนะฮะอ่ะและคันนี้ครับ นี่ เลือกเปลี่ยนล้อนะครับผมบอกแล้วว่าต้องดุนะครับก็ ใส่แม็กนะครับเป็นสีดำนะครับเป็นเขากวางแบบนี้เนาะออฟเซ็ตลบห้านะครับจับคู่กับยาง Toyo RT นะครับสองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับก็ แน่นๆเต็มๆนะครับงาคันนี้ก็คือพูดง่ายเลยนะใส่แบบ ล้อแบบแน่นมากนะครับนี่เต็มมากนะครับ มีความดุนะครับแล้วก็มีความหรูนะฮะผมบอกได้เลยคันนี้ นะครับ ตัวแก้มนะครับก็เป็นครีบระบายความร้อนนะครับเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีเทานะฮะ กระจกเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ Wildtrak เนี่ยราวหลังคานะครับก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับก็รับน้ำหนักได้นะครับบางคนก็เอาคานวางไปวางจักรยานบรรทุกของนะครับก็ทำได้นะครับตัวนี้จอดนิ่งรับน้ำหนักได้สองร้อยไม่เกินสองร้อยห้าสิบโลนะครับขนาดวิ่งก็แปดสิบไม่เกินแปดสิบห้ากิโลนะนะครับ กันสาดนะครับแล้วใส่กันสาดแท้นะครับของทาง Ford ให้ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะฮะ เบ้ารองมือนะครับคันนี้ก็ใส่เป็นสีเทากาไฟนะครับเพื่อให้รับเลยคันนี้ชุดครอบทั้งคันเนี่ยเป็นสีเทากาไฟเลยนะนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับดูดีๆนะมันคนละสีกันนะนะฮะนี่มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นระบบ smart key ก็ ทันล็อกรถกำมือนะครับปลดล็อกรถได้เลยนะครับให้มีกุญแจอยู่ที่ตัวติด นี่เหมือนที่ก็บอกกันมายกมาจาก Everest Wildtrak นะครับติดอะคริลิกคำว่า Wildtrak สีดำเข้าไป นะฮะ บันไดนะครับบันได คันนี้ก็นี่ตัวบันไดเป็นสีเงินนะครับมันจะไปรับกับราวหลังคากับตัว sport bar ข้างหลังนะครับให้ดูหรูหรานะครับ sport bar ก็เป็นสองชั้นแบบนี้นะเป็นสีเทากาไฟเห็นไหมครับคันนี้ใส่ครอบฝาถังน้ำมันเป็นสีเทากาไฟเข้าไปด้วยนะครับ รุ่นนี้มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับให้มานะอำนวยความสะดวก ด้านท้ายนะครับครอบไฟก็ใส่สีเทากาไฟเข้าไปนะครับเนี่ยจะรับกันเลยนะเราลองดูดีๆนะตัวเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเป็นสีเทากาไฟไล่ไปเลยนะครับทุกอย่างมี จุดเชื่อมนะครับความลงตัวในการแต่ง ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะฮะก็ไฟหรี่นะครับกับไฟเบรกเป็น แอล อี ดี เนาะเลี้ยวนะครับกับถอยเป็นหลอดไส้นะครับด้านล่างจะไม่มีอะไร นะครับมาถึงฝาท้ายนะครับฝาท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่สาม นะครับตัว Wildtrak เนี่ยจะมีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับมีกล้องฝังที่โลโก้คันนี้ติด สติ๊กเกอร์ดำนะครับเพื่อให้เข้ากับตัวคำว่า Wildtrak ที่เป็นสีดำกันชนท้ายเนี่ยนะครับก็เป็น เอ่อ <coughs> ตามขอโทษนะครับอ่ะกันชนท้ายก็จะเป็นสีเทานะครับอ่าเป็นเทากาไฟแบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์สี่จุดเนาะอ่าถอยหลังนะครับก็จะมีเสียงตัวกล้องหลังก็จะไปโชว์อยู่ที่จอกลางนะครับคันนี้นะครับก็จะติดเรื่องของเอ่อตัว slow down นะครับเนี่ยตอนเปิดฝาท้ายมานะครับก็จะเป็น slow down เนาะอ่ะก็ติดเป็นของ จี ที Pro นะครับฝากระโปรงหน้าเป็นของ AeroGuard นะครับอ่าก็มีมาให้เนาะ สวยงามมาผมให้ดูออฟเซ็ตข้างหลังนะผมถึงบอกว่าคันนี้ ดุ นะครับนี่ให้ดู ภายในนะครับก็คันนี้เป็นเบาะหนังอ่าเดี๋ยวพาไปดู ภายในนะครับเป็นเบาะหนัง แบบนี้ นะครับเป็นเบาะหนังนะครับดำได้เหลือง นะครับ มีแอร์หลัง ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ก็เป็นปลั๊กไฟบ้านนี่ นะครับ ก็เหมือนด้านหลังนะครับปลั๊กไฟบ้านเนี่ยก็จะมีอยู่ข้างในกับตรงนู้นเนาะ ตรงนู้นมันก็จะมีสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่เนี่ยนะครับตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้อง on ไฟเลยนะครับเสียบแล้วใช้ได้นะครับแล้วก็ สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์เนี่ยปลั๊กไฟบ้านเนี่ยนะครับยืนยันนะต้องสตาร์ทรถนะครับ เรามาดูต่อ นะครับอ่ะ คันนี้นะครับผ้ายางเนี่ยก๊อฟต้องบอกก่อนนะก๊อฟใส่ของแท้อยู่แล้วตลอดอยู่แล้วนะ ใส่ scuff plate Performance เข้าไป นะครับ ตัว Wildtrak เนี่ยพวกนี้เป็นหนังหมดนะครับเนี่ยตั้งแต่ตุดสัมผัสเนี่ยขึ้นมาเนี่ยไล่ขึ้นมาเนี่ยเป็นหนังทั้งหมดนะครับ ตอนเติมน้ำมันนะครับรถเราเป็น auto lock ตอนวิ่งไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีไฟสี ส้มๆขึ้นตรงนี้นะก็คือล็อกรถนะครับ ไปถึงปั๊มเนี่ยเราต้องปลดล็อกนะครับแล้วก็ ดับเครื่องแล้วเติมน้ำมันนะเราเติมดีเซลนะครับนั่นชุดควบคุมกระจกนะครับมือเปิดนะ คู่หน้าเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าปรับแปดทิศทางนะครับอ่านี่เป็นแบบนี้ พวงมาลัยนะครับปรับได้สี่ทิศทาง นะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะ อ่ามีความแม่นยำนะครับในการขับขี่เป็น push start มีที่วางแก้ว เปิดไฟตัดหมอกนะครับหรี่แสงหน้าจอปรับไฟหน้าสูงต่ำ จอนะครับก็ขนาดแปดนิ้วนะจอหลังพวงมาลัยนะขนาดแปดนิ้วนะครับตัว standard เนี่ยก็จะมีเรื่องของ cruise control มาให้มี limit speed มาให้ นะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับคันนี้ใส่กล้องหน้าหลังนะครับแต่ว่า คันนี้แต่งด่วนแหละนะครับก็เดี๋ยวรอให้ เซตฟิล์มเซตตัวอีกนิดนึงแล้วก็ค่อยติดนะครับก็คือจะติดตอนจะเอาไปส่งมอบเลยเนี่ยแหละครับให้ฟิล์มมัน โดนความร้อนบ้างให้มันแนบก่อนนะครับเราก็เลยยังไม่ติดเนาะอ่า เก๊เป็นสองชั้นนะครับเก๊เป็นสองชั้นจอกลางนะครับก็เดี๋ยวผมหรี่ก่อน จอกลางนะครับเป็น เอ่อสิบสองนิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะ Ford Pass ก็ล็อกรถได้ปลดล็อกรถได้นะครับสตาร์ทรถได้ดับเครื่องได้บีบแตรได้นะครับเอ่อดูน้ำมันเครื่องนัดเข้าศูนย์เรียกรถสไลด์นะครับทุกอย่างก็จะอยู่ในนั้นนะครับ แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับมี wireless charge นะมี ยู เอส บี Type A Type C นะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed เล่น manual ได้นะครับก็ปรับเปลี่ยนที่หัวเกียร์ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมดก็ปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับแล้วก็พวกนี้ซองกุญแจเรามีให้เนาะเสาสั้นเรามีให้นะครับสติกเกอร์เราก็มีเห็นไหมรุ่นนี้ Airbag เจ็ดใบ นะครับมียันหัวเข่านะหัวเข่าของคนขับนะครับถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยสปอร์ตรุ่นสปอร์ตเนี่ยรองลงมาพวกนั้นมีแอร์แบ็กหกใบนะสำหรับสี่ประตูนะตัวเนี้ยมีแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับก็ ตัวท็อปแน่นอนครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ แต่งได้ หรูหราและดุดันนะครับอย่างที่ลูกค้าต้องการจริงๆนะคันนี้นะครับก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ